ค่ะวันนี้นะคะหัวข้อของเราก็คือจะทำความรู้จักเพื่อนใหม่อย่างไรดี แน่นอนว่าช่วงนี้น้องๆที่ขึ้นชั้นเรียนใหม่ต้องมีการย้ายห้อง หรือว่าน้องๆที่เปลี่ยนโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องมีเพื่อนใหม่ที่จะต้องทำความรู้จัก หมอจะแนะนำอย่างนี้ค่ะ คือมีน้องๆบางคนที่กลัวว่าไม่กล้าเข้าไปทักเพื่อนบางคนดูหยิ่งจังเลย ถ้าเราเข้าไปทักเขาเขาอาจจะไม่ตอบเรา น้องลองคิดดูนะคะ สมมติน้องที่ขึ้นม.1 นะ ลองดูตอนสมัยน้องเป็นประถม หรือน้องที่ขึ้นม.ปลาย ลองดูสมัยตอนที่น้องเป็นนักเรียนม.ต้น เพื่อนที่เรารู้จักรักและสนิทกันตอนนี้เนี่ยย่อมเกิดจากคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ดังนั้นการที่น้องจะสร้างเพื่อนใหม่ก็เหมือนกัน เข้าไปทักทายเขา เข้าไปทำความรู้จักกับเขา เดี๋ยวสักพักก็จะสนิทกันเองนะคะ หมอจะให้ 3 หัวข้อดังนี้ค่ะ 1 ยิ้ม 2 เข้าไปทัก แล้วก็ 3 ทำความรู้จักค่ะ การยิ้มเนี่ยเป็นเหมือนสะพานของการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ น้องสังเกตไหมคะว่าบางทีเนี่ยเรา หันไปสบตาใครบางคนแล้วเราก็ยิ้ม แล้วอยู่ดีๆเขาก็เดินมาทักมาถามชื่อ มาถามว่าเราเรียนอยู่ห้องไหน แล้วก็สักพักก็กลายเป็นเพื่อนกันค่ะพูดถึงเรื่องการยิ้มเนี่ยนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยมันมีอยู่2แบบนะคะ อันดับแรกคือยิ้มแบบจริงใจ หรือ Duchenne smile ค่ะ การยิ้มแบบจริงใจเนี่ยจะใช้กล้ามเนื้อ2มัดนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อปากกับกล้ามเนื้อตา กล้ามเนื้อปากเนี่ยชื่อว่า Zygomatic Major Muscle ค่ะ ไม่ต้องจำนะคะน้องไม่ออกสอบนะคะ เพียงแต่จะเอาเรื่องของร่างกายเรามาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ กล้ามเนื้อ Zygomatic Major Muscle เนี่ยจะอยู่บริเวณปากแก้มนะคะ ส่วนกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่ทำงานเวลาเรายิ้มอย่างจริงใจเนี่ยคือกล้ามเนื้อ orbicularis oculi ค่ะ หรือกล้ามเนื้อตาตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเวลาน้องเห็นคนที่ยิ้มอย่างจริงใจ เรารู้สึกว่า เอ๊ะเขายิ้มสวยจังเลย หรือว่าเขาคนนี้ดูจริงใจกับเราเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยยิ้มทั้งสองกล้ามเนื้อนะคะ แต่คนที่ยิ้มไม่จริงใจ หรือยิ้มแบบขอไปที เขาจะใช้แค่กล้ามเนื้อปากอย่างเดียว หรือ zygomatic major muscle อย่างเดียววิธีการแยกเนี่ยง่ายที่สุดเลยก็คือการเอาอะไรมาปิดปากนะคะ แล้วก็ยิ้มดูนี่ ถึงแม้ว่าตอนนี้หมอจะปิดปาก แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าหมอกำลังยิ้มอยู่ ถ้าบางคนที่ยิ้มแบบไม่ได้จริงใจ ถ้าเราปิดปาก เราจะไม่รู้สึกว่าเขายิ้มนะคะ ลองทำดูหรือลองไปเล่นกับเพื่อนดูก็ได้ ฝากไว้ข้อแรกคือการยิ้ม ยิ้มแบบจริงใจแล้วเพื่อนใหม่จะเข้ามาหาค่ะ อันดับที่2ก็คือการเข้าไปทัก เข้าไปทักเนี่ยทำได้หลายวิธีมากตั้งแต่เดินเข้าไป สวัสดีเธอเธอชื่ออะไร อยู่ห้องอะไร ชอบเรียนวิชาไหน นั่งตรงไหน ก่อนหน้านี้อยู่โรงเรียนอะไรมาการเข้าไปทักเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้เรารู้จักเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพราะว่ายิ่งเรารู้จักกันไปมากขึ้น เรายิ่งรู้สึกว่าเราสนิทกับเขามากขึ้น อันดับที่ 3 ก็คือทำความรู้จัก ทำความรู้จักคือการถามข้อมูลส่วนตัวของเขา อย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยรู้ข้อมูลของอีกคนมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกว่าเราสนิทกับอีกคนหนึ่งมากเท่านั้นนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าการหาเพื่อนใหม่เนี่ยไม่ยากเลย เพียงแค่น้องยิ้ม เข้าไปทักทำความรู้จัก เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งพี่ว่านะไม่เกิน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือว่า 1 เดือน น้องจะมีเพื่อนใหม่แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้เรื่องการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่จะเป็นประโยชน์ให้น้องๆไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมว่าจะมีอะไรต่อไปค่ะ อย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย